สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้กระผมก็พามาชม คอนโดมดแดงครับผม ทำจากวัสดุเหลือใช้ครับ ก่อนก็ไม่มีอะไรมากครับขวดพลาสติกขวดโหลเหลือใช้เราก็เอามา ทำเป็นคอนโดให้มดแดงทำไข่ครับผม นี่ครับ ทำเสร็จแล้วเราก็มาเจาะรูเป็นช่องระบายอากาศนะครับผมเพื่อไม่ให้อากาศมันอับชื้นอยู่ข้างใน ขวดครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำแดงครับผมเป็น น้ำอาหารเร่งไข่ให้มดแดงไข่ไวๆครับผม น้ำเฮลบอยผสมกับน้ำเปล่านิดนึงครับผม เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้มเกินไปครับ อันนี้จะเป็น รังที่เราเอามาไว้แตกให้มัน ออกแล้วมา เข้ามาในขวดโหลครับ อันนี้ก็ผ่านไป1คืนครับผมพี่น้อง ไข่ก็เริ่มมาแล้วครับ ได้ผลดีเกินคาดครับผมสูตรนี้ น้ำเฮลบอยผสมกับ น้ำเปล่าครับ เป็นสูตรเร่งไข่มดแดงครับผม ผ่านไป1คืนครับ ไข่เริ่มเต็มแล้วครับ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำแดงครับ ส่วนแท่งวางก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับผม ขารองก็จะใช้เป็น ถาดวางของครับแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องมาใส่นะครับผม กันไม่ให้มดแดงออกจากคอนโดเราครับ <coughs> นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรยากครับ ลองนำเอาไปทำตามดูครับผม ไอ้ที่ขวดโหลเหลือๆนี่คือเขายังไม่มาทำรังครับ เขามาทำรังขวดนี้ก่อนครับ ถ้าเขาเต็มแล้วเขาก็จะขยายรังไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อาหารก็จะเป็นพวกจิ้งหรีด ตั๊กแตน พวกหนอน พวกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เอามาใส่ตามขวดโหลขวดอะไรให้เขา น้องเขาเอามากินนะครับผม เดี๋ยวเขาจะลากเขาไปกินในรังครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสเร็น ดั๊มดินนะครับผม ช่วงนี้ว่างจากงานขับรถแมคโครนะครับ ก็มาทำอาชีพเสริมครับ ลองหันมาทำคอนโดมดแดงดูครับ ว่ามันจะได้ผลแค่ไหนครับผม อันนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้วครับผมพี่น้อง ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานให้ดูครับผม